ประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานี นับเป็นงานประเพณีดั้งเดิม อันแสดงถึงซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย ที่มีความโด่งดัง เป็นที่รู้จักในเวทีระดับโลก โดยในปี 2567 เป็นปีแรกที่มีการจัดขบวนแห่ต้นเทียน ขบวนฟ้อนของนางรำ และการแสดงแสงเสียงประกอบขบวนแห่ จัดเต็ม 2 วัน 2 คืน จากเดิมจัดเพียงปีละ 1 วัน ขณะที่ในยามค่ำคืนก็มีการแสดงแสงสีเสียงในงานวิจิตร 5 ภาค แสงศิลป์แห่งศรัทธา เนรมิตเมืองอุบลราชธานีให้เต็มไปด้วยแสงสีศิลป์สุดวิจิตรตระการตา ทั้ง light up projection mapping การแสดงศิลปะวัฒนธรรมที่สะท้อนวิถีชีวิต ภูมิปัญญา และประเพณีท้องถิ่น ใน 7 สถานที่สำคัญ 15 จุดการแสดง บนสถาปัตยกรรม เอกลักษณ์ มนต์เสน่ห์ วิถีความเป็นท้องถิ่น ร้อยเรียงกับงานประเพณีแห่เทียนพรรษาอย่างยิ่งใหญ่อลังการ งดงามสุดแสนจะลงตัว ซึ่งรัฐบาลโดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ได้เห็นความสำคัญในการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวดำเนินการขับเคลื่อน โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ด้วยนโยบาย Ignite Thailand Tourism ประกาศให้ประเทศไทยเที่ยวได้ทั้งปี มีกิจกรรมมากมาย กระตุ้นทั้งเมืองหลักและเมืองน่าเที่ยว
ผมยอมรับว่าที่นี่มีความรู้รักสามัคคีที่สูงมาก ทุกคนบรรจงจัดเพื่อให้งานนี้ยิ่งใหญ่กระบวนก็ยิ่งใหญ่ แห่2 วัน 2 คืนนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับ แล้วก็การจัด เวทีหรือการต่างๆนั้น เป็นเรื่องของความตั้งใจที่จะจัดให้ยิ่งใหญ่ นะครับเรายังเชิญชวนกระบวนจากต่างจังหวัดมาด้วย สิ่งที่ได้ตามมานั่นก็คือ อุบลราชธานีจะเป็นจังหวัดต้นแบบของการส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศต่อไป นะครับก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณพี่น้องชาวอุบลราชธานีที่ได้ช่วยกันจัดจนยิ่งใหญ่ คนมาร่วมงานนอกจากจะได้เห็นว่าทำประเพณีดีงามแล้วผมว่าได้บุญได้กุศลแล้วก็ได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อในหลวงเราอีกด้วยครับ
งานแห่เทียนพรรษาและงานวิจิตร 5 ภาค นับเป็นกิจกรรมที่รัฐบาลดำเนินการจัดให้มีอีเวนต์ท่องเที่ยว เที่ยวไทยได้ในช่วง low season เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจของพื้นที่ อีกทั้งหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ ก็ยังได้มีการจัดงานอีเวนต์ต่างๆในช่วงเวลาเดียวกัน ให้เข้ากับชื่องานประเพณีแห่เทียนพรรษาประจำปี 2567 เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา เมืองเทียน เมืองธรรม งามล้ำเมืองสี่แสง มีเงินสะพัดมากกว่า 700 ล้าน สามารถสร้างรายได้ กระตุ้นเศรษฐกิจให้กับผู้ประกอบการในท้องถิ่นได้เป็นอย่างดี
ช่วงแห่เทียนก็เป็นช่วงที่ขายดีมากๆเลยนะคะ ยอดขายก็แตกต่างจากเดือนพฤษภาเนาะเดือนพฤษภาก็จะเป็นช่วงที่เงียบๆหน่อยเงี้ยพอกระตุ้นการท่องเที่ยวของเดือนกรกฎาคมซึ่งเป็นงานประจำปีของจังหวัดอุบลราชธานีก็จะแบบยอดขายก็เพิ่มขึ้นเยอะเลย นักท่องเที่ยวก็ได้มีโอกาสมาสัมผัสเมืองอุบลแล้วก็ได้มาทานอาหารของจังหวัดอุบลราชธานี ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ดี
ปี 2567 นับเป็นปีทองของชาวอุบลราชธานี ที่ได้มีโอกาสต้อนรับนักท่องเที่ยวหลายล้านคน กับงานประเพณีแห่เทียนพรรษา ที่ในปีนี้ครบรอบ 123 ปี เป็นปีที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกปี รัฐบาลโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ได้ยกระดับงานแห่เทียน ให้เป็นงานระดับโลก ให้เป็นหมุดหมายสำคัญที่ทุกคนห้ามพลาด ควบคู่ไปกับกิจกรรมพิเศษสุดอลังการ ซึ่งรัฐบาลจัดให้มีงานวิจิตร 5 ภาค แสงศิลป์แห่งศรัทธา ซึ่งครั้งต่อไปจะจัดที่จังหวัดชลบุรี ในวันที่ 20 ถึง 28 กรกฎาคม 2567 ได้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับพี่น้องชาวอุบลราชธานี และนักท่องเที่ยวที่มาเยือน ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า งานแห่เทียนปีนี้ยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยมีมา ธนชัยจึงเจริญ ทีมข่าว NBT TV อีสาน รายงานจากจังหวัดอุบลราชธานี